ณตอนนี้ขณะนี้นะคะฝนกำลังตกปรอยๆนะคะไม่ถึงกับแรงมากแต่ว่าคลื่นหรือสัญญาณต่างๆที่เกี่ยวกับเสียงก็จะมีผลกระทบกับการอัดเสียงช่วงนี้บ้างเหมือนกันนะคะฉะนั้นวันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องของจิตวิทยาที่มีผลต่อชีวิตมนุษย์และก็ต่อการที่จะดำรงชีวิตนะคะแต่ในขณะเดียวกันที่หมอเป็นนักจิตวิทยานะคะก็เลยอยากจะให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ปรับปรุงดูแลแก้ไขจิตของตัวเองให้อยู่อย่างมีความสุขให้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบถึงจะไม่ 100% แต่อย่างน้อยก็อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกเกิดทุกข์นะคะเพราะความทุกข์เป็นสิ่งที่ทุกคนเมื่อได้รับแล้วก็จะเกิดความท้อแท้ไม่กล้าที่จะสู้ต่อนะคะเพราะฉะนั้นทำสิ่งใดล่ะที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขและอยู่อย่างมีความหวังนะคะณตอนนี้จะให้คำแนะนำหรือว่าพูดถึงเรื่องของการเอาชนะความกลัวก่อนนะคะความกลัวในใจนี่นะคะเป็นสิ่งที่อธิบายยากเหมือนกันถึงที่มาที่ไปเกี่ยวกับความกลัวนั้นซึ่งคนที่เกิดความกลัวในใจมักจะไม่ค่อยทราบถึงสาเหตุนะคะและก็ที่แย่ที่สุดนั้นก็คือไม่ทราบว่าจะต้องแก้ไขยังไงนะคะหรือจะเอาชนะความกลัวที่เกิดขึ้นนั้นอย่างไรอย่างเช่นว่าบางคนนะคะบางคนมีความกลัวในใจอย่างหนึ่งคือกลัวการลงบันได นะคะกลัวขนาดต้องพักหายใจทุกขั้นบันไดเลยทีเดียวนะคะหรือเพื่อนบางคนที่เรารู้จักมีความกลัวในใจเวลาต้องไปที่สาธารณะรู้สึกอึดอัดหรือกลัวเมื่อต้องอยู่ในสถานที่ที่คนอยู่กันเยอะๆด้วยความกลัวที่เกิดขึ้นมาในใจนี้นะคะจะทำให้ระบบประสาทซิมพาเทติกนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทอัตโนมัติทำงานหนักมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราภาวะจิตใจเต้นเร็วเหงื่อแตกหายใจถี่มือไม้สั่นควบคุมร่างกายไม่ได้แล้วก็เกิดความคิดทางลบขึ้นมาเลยนะคะวิธีการเอาชนะความกลัวนะคะจากนักจิตวิทยาและก็ผู้ที่มีประสบการณ์ในการเอาชนะความกลัวในใจมานั้นเทคนิคง่ายๆนะคะในการที่เราจะเอาชนะความกลัวนั้นให้เป็นหนึ่งข้อก่อนนะคะคือหายใจให้ช้าลงแล้วก็ตั้งสติให้ดีอย่างที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่าเมื่อเราเกิดความกลัวนะคะร่างกายของเราก็จะตอบสนองโดยการเร่งการทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติกนะคะ ส่งผลให้ร่างกายของเราเข้าสู่สภาวะสติแตกนะคะอย่างเช่นควบคุมตัวเองไม่ได้ใจสั่นหายใจถี่เหงื่อแตกสมองไม่แล่นนะคะคิดอะไรไม่ออกนะคะบางคนถึงขั้นอาเจียนหรือว่าควบคุมการขับถ่ายไม่ได้เลยทีเดียวนะคะดังนั้น เมื่อเรารู้ว่าเรากลัวนะคะสิ่งแรกที่ควรทำนั้นก็คือควบคุมร่างกายของเราให้ปกติที่สุดนะคะโดยการหายใจให้ช้าลงนะคะแล้วก็ตั้งสติให้ดีเมื่อสติมาปัญญาก็จะเกิดนะคะแล้วเราก็จะกลับมาควบคุมร่างกายของเราได้ตามปกตินั่นเองนะคะ